หากคุณมีปัญหากฎหมาย ไม่รู้จะปรึกษาใคร มาคุยกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ดิฉันจินซี และนี่คือ NPT Podcast เราอยู่กันในช่วง ทนายว่าไง สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน EP ที่ 6 แล้วนะคะ และใน EP นี้ดิฉันจินซี จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับพี่ฉัตรหรือทนายความฉัตรมงคลแนบเนียน หัวหน้าสำนักงานกฎหมายนิติปริญญ์ธรรมของเราเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมทนายฉัตรมงคลครับ สวัสดีน้องจินซีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ฉัตร พี่ฉัตรคะสำหรับใน EP นี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องอะไรหรอคะ
คราวเนี้ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการเช่าซื้อบ้างนะครับ เผื่อท่านใดจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการเรื่องเช่าซื้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถ เรื่องบ้านนะฮะ หรือที่ดินนะฮะ ลองมาฟังดูก็ได้นะครับ ประเด็นที่ผมจะหยิบยกมาในวันนี้ ผมก็อยากจะชวนคุยในเรื่องของผู้เช่าซื้อตายนะครับ
ค่ะ
สัญญาเช่าซื้อจะระงับไปหรือไม่
ผู้เช่าซื้อตาย สัญญาเช่าซื้อจะระงับหรือไม่ ก็คือหมายถึงว่าตัวเราที่เป็นผู้เช่าซื้อเนี่ย พอทำสัญญาซื้อกันแล้ว แล้วเราดันตายหรือเสียชีวิตขึ้นมาในระหว่างการผ่อนค่างวดนู่นนี่นั่นเนี่ย สัญญาเช่าซื้อนั้นจะถูกระงับหรือไม่ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พี่ฉัตรช่วยอธิบายคำว่าเช่าซื้อให้ซีกับผู้ฟังทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
ได้ครับ ความหมายของการเช่าซื้อนะฮะ ตามกฎหมายแล้วเนี่ย อยู่ในมาตรา 572 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย เขาบอกว่าการเช่าซื้อเนี่ย เป็นสัญญาที่เจ้าของเอาทรัพย์สินของตนเองเนี่ย ออกให้เช่า และให้คำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินนั้น
ค่ะ อืม
หรือว่าจะให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นสิทธิ์แก่ผู้เช่า โดยมีเงื่อนไขที่ผู้เช่าซื้อจะต้องได้ใช้เงินเป็นงวดๆพูดง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
สัญญาเช่าซื้อก็คือสัญญาเช่าทรัพย์บวกคำมั่นว่าจะขายนั่นแหละครับ
ค่ะ
อีกอย่างนะฮะ สัญญาเช่าซื้อเนี่ย ถ้าไม่ทำเป็นหนังสือ ก็จะตกเป็นโมฆะนะครับ เป็นแบบของนิติกรรมสัญญานั่นเอง
อืหมายความว่าความเป็นเจ้าของหรือว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์ที่เช่าซื้อเนี่ยจะตกเป็นของผู้เช่าซื้อก็ตอนที่ผ่อนค่างวดครบแล้วถูกไหมคะ
ใช่แล้วครับ เรื่องนี้ทำให้กฎหมายที่จะต้องนำมาวินิจฉัยนะครับ เรื่องเช่าซื้อเนี่ย จะต้องนำหลักกฎหมายเรื่องเช่าทรัพย์มาบังคับใช้โดยอนุโลมด้วย เพราะเป็นเรื่องของการเช่าบวกขาย ว่างั้นเถอะ
อืม แล้วที่เกี่ยวกับหัวข้อของเราในวันนี้ล่ะคะ ความตายของผู้เช่าซื้อจะทำให้สัญญาระงับหรือไม่ใช่ไหมคะ
ครับผม
เอาแล้วจากเรื่องที่เราคุยกันข้างต้นเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงเหรอคะหรือว่ามันจะต้องมีการนำหลักกฎหมายเรื่องเช่าทรัพย์อะไรพวกนี้มาปรับใช้ด้วยใช่ไหมคะ
ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
มันเป็นความแตกต่างกันในประเด็นนี้นะฮะ คือเรื่องสัญญาเช่าทรัพย์กับเช่าซื้อนะครับ ผมเริ่มที่เช่าทรัพย์ก่อนนะฮะ
ค่ะ
สมมุติว่า
ได้เลยค่ะ
เราจะเอาทรัพย์ของเราเนี่ยให้คนอื่นเช่า เราก็ต้องดูด้วยใช่ไหมฮะว่าเขาสามารถดูแลหรือใช้ทรัพย์ของเราเนี่ยได้ดีหรือเปล่า
อืมค่ะ
ไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย ไม่เดือดร้อนรำคาญคนอื่น เหมือนกับที่เราจะต้องดูคุณสมบัติของเขาด้วยนั่นแหละนะฮะ
อืมค่ะ
ความคาดหวังตรงนี้นะในทางกฎหมายเนี่ยทำให้ผู้เช่าเนี่ยเป็นบุคคลที่ผู้ให้เช่าเนี่ยเพ่งเล็งคุณสมบัติในตัวบุคคลไว้เป็นพิเศษ
อ๋อค่ะ
ทั้งในการใช้และการครอบครองทรัพย์สินที่ให้เช่าเนี่ยทำให้การเช่าเป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้เช่า มันเป็นเหมือนคุณสมบัติของแต่ละคนที่คนอื่นจะมาแทนกันไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ไม่สามารถให้คนอื่นมาเช่าแทนเราได้ ที่เราเรียกว่าไม่สามารถให้เช่าช่วงได้นะฮะ
อ๋อก็คือเราเช่าเขามาแล้วเราจะเอาไปให้คนอื่นเช่าต่ออีกทอดไม่ได้สินะคะ
ครับผม ด้วยเหตุที่การเช่าเป็นเรื่องเฉพาะตัวของผู้เช่านะครับ ดังนั้นสิทธิในการเช่าจึงไม่ใช่มรดกที่จะตกทอด แก่ทายาทนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 11058/2559 ผู้ให้เช่าเนี่ยไม่ได้เพ่งเล็งนะครับ คุณสมบัติของผู้เช่าไว้เป็นพิเศษนะครับทำให้ทายาทสามารถอยู่ในทรัพย์สินที่เช่าได้ต่อไป
ค่ะ
หลังจากที่ผู้เช่าตาย ทายาทก็สามารถถือเอาสัญญาเช่าปฏิบัติตามสัญญาได้ต่อไปนะฮะ นี่คือนัยยะของฎีกานี้นะครับ
อืมก็คือหมายถึงว่าสิทธิในการเช่าจะตกทอดเป็นมรดกไม่ได้แต่มันก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันสินะคะ
ครับ
อ่า
ครับ
รบกวนพี่ฉัตรช่วยอธิบายเพิ่มเติมตรงจุดนี้หน่อยได้ไหมคะ
หลักมันเป็นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราในฐานะผู้เช่าเนี่ยสามารถตกลงในสัญญาเช่าได้นะฮะ ให้คนอื่นมาเช่าช่วงต่อจากเราได้
ค่ะ
ตรงเนี้ยก็จะทำให้เห็นว่า ผู้ให้เช่าเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงคุณสมบัติของตัวเราไว้เป็นพิเศษนะฮะ คือตัวผู้เช่านั่นแหละ อันเนี้ยสิทธิการเช่าก็จะเป็นมรดกได้ ทายาทก็สามารถถือตามสัญญาเนี่ยใช้ยันกับผู้ให้เช่าได้ แล้วก็อยู่ในทรัพย์สินที่เช่านั้นได้ หรือครอบครองได้นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น กรณีที่ไม่ได้ตกลงกันไว้ในสัญญาเนี่ย กฎหมายบอกไว้เลยว่าห้ามเอาให้คนอื่นเช่าช่วงนะครับ
อืม
แล้วถ้าผู้เช่าเอาไปให้คนอื่นเช่าต่อเนี่ย เอาไปให้เช่าช่วงเนี่ย มันก็จะเป็นการผิดสัญญาทันทีเลยนะฮะ
อืมค่ะ
กฎหมายก็จะให้อำนาจผู้ให้เช่าเนี่ยบอกเลิกสัญญาได้ กรณีเนี้ยมันจึงเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวของผู้เช่า เมื่อผู้เช่าตายเนี่ย
ค่ะ
มันจึงไม่ใช่มรดกนะครับ ที่ทายาทจะมีสิทธิ์รับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วค่ะเมื่อกี้นี่มีการพูดถึงสัญญาเช่าทรัพย์ไปแล้วและในส่วนของสัญญาเช่าซื้อล่ะคะพี่ฉัตร
ครับ ในเรื่องของสัญญาเช่าซื้อนั้นนะครับ มีแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาและความเห็นของนักกฎหมายส่วนใหญ่ เกี่ยวกับความตายของผู้เช่าซื้อนะฮะ ว่าในสัญญาเช่าซื้อนั้นเนี่ย มีวัตถุประสงค์แห่งสัญญามิได้อยู่ที่เฉพาะการใช้หรือการได้รับประโยชน์ในทรัพย์สินที่เช่าเท่านั้น เมื่อผู้เช่าซื้อ จ่ายเงินค่าเช่าซื้อครบถ้วนแล้วก็ต้องได้รับการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่เช่าด้วย
ค่ะ
นะครับสิทธิ์เนี้ยจึงไม่ใช่สิทธิเฉพาะตัวของผู้เช่าซื้อเพราะฉะนั้นนะฮะเมื่อผู้เช่าซื้อตายนะครับทายาทของผู้เช่าซื้อก็ควรที่จะได้
ค่ะ
รับหรือสืบสิทธิ์ของผู้เช่าซื้อได้ต่อไปด้วยนะครับ
อ๋อคือพอเป็นกรณีของการเช่าซื้อเนี่ยพอจ่ายเงินครบก็จะได้กรรมสิทธิ์ทายาทก็เลยมีสิทธิ์รับช่วงต่อสินะคะ
ครับใช่ครับ
โอเคค่ะงั้นซีขออนุญาตสรุปในส่วนนี้ก่อนนะคะเป็นเรื่องของการเช่าซื้อแล้วก็การเช่าทรัพย์ก็คือการเช่าทรัพย์หรือการเช่าแบบธรรมดานั้นเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อให้เช่าในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นไม่ได้เป็นเจ้าของแถมยังต้องจ่ายค่าเช่าด้วย แต่ในกรณีของการเช่าซื้อนั้นเนี่ยมันจะมีจุดประสงค์เพื่อโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นหลังจากที่ผู้เช่าได้จ่ายเงินจนครบกำหนดแล้วหรือพูดง่ายๆก็คือจ่ายเงินเหมือนกันแต่ว่าได้เป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นการเช่าซื้อเนี่ยมีจุดประสงค์ต่างจากการเช่าทรัพย์ ผู้ให้เช่าจะบอกเลิกสัญญาโดยจะอ้างว่าผู้เช่าเนี่ยตายหรือเสียชีวิตไม่ได้หรืออธิบายกันแบบง่ายๆเลยว่าเราจะยึดของที่อีกฝ่ายจ่ายเงินซื้อเป็นเจ้าของคืนเพียงเพราะว่าคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วไม่ได้นั่นเองค่ะ
ครับถูกครับเหตุผลเรื่องเนี้ยมันก็มีอยู่ว่าทรัพย์ตามสัญญาเช่าซื้อเนี่ย พวกบ้านที่ดินเนี่ยนะฮะผู้เช่าซื้อเขาอาจจะผ่อนค่างวดด้วยความยากลำบากนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ผ่อนใกล้ครบแล้วเนี่ย ต่อมาถ้าผู้เช่าซื้อตายเสียก่อนเนี่ยแล้วถ้าผ่อนต่ออีกสักหน่อยก็จะได้กรรมสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
ถ้ากฎหมายปล่อยให้สัญญาเช่าซื้อเป็นอันเลิกกันเนี่ยเพราะเหตุที่ผู้เช่าซื้อตายเนี่ยมันก็จะไม่ยุติธรรมที่สำหรับเงินที่ผ่อนไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็ควรที่จะให้ทายาทเนี่ยเข้าไปรับเป็นมรดกในส่วนนี้ด้วย
ค่ะ อืมจริงค่ะเห็นด้วยค่ะ แต่ว่าซียังมีข้อสงสัยบางประการอยู่นะคะ คือ
ครับ
ถ้ายังผ่อนค่างวดไม่ครบแล้วถ้าผู้เช่าซื้อตายเนี่ยทายาทจะเข้ามารับสิทธิ์ตรงนี้ต่อไปยังไงเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันเนี้ยเป็นประเด็นที่สำคัญมากนะฮะในทางปฏิบัติที่คนรู้กฎหมายเนี่ยจะไม่เสียเปรียบนะฮะจะได้รู้ทันนะครับ
อืม ค่ะ
ผมขออธิบายเป็น3กรณีดีกว่ากรณีเนี้ย กรณีแรกนะครับ เป็นกรณีที่สัญญาเช่าซื้อได้ระบุบุคคลอื่นนอกจากผู้เช่าซื้อเป็นผู้ได้กรรมสิทธิ์ตามทรัพย์ที่เช่าซื้อนะครับ
ค่ะ
และผู้เช่าซื้อได้ตายลงขณะที่ยังผ่อนค่างวดไม่เสร็จนะครับ สิทธิ์จะตกกับใครนะครับก็จะตอบได้ว่ากรณีที่บุคคลนะฮะ
อืม
ได้ระบุไว้แล้วว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ในสัญญาเช่าซื้อว่าใครจะเป็นผู้มีสิทธิ์ได้กรรมสิทธิ์ เบื้องต้นนะฮะสัญญาเนี้ยมันจะมีลักษณะเป็นสัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอกนะครับ
ค่ะ
หากผู้เช่าซื้อตายนะครับ บุคคลนั้นนะก็สามารถแสดงเจตนาเข้าถือเอาประโยชน์ตามสัญญาเช่าซื้อได้ ก็คือเขาต้องแจ้งไปยังผู้ให้เช่าซื้อว่าจะขอผ่อนต่อจากผู้เช่าซื้อเดิมที่ตายไปนะครับ
ค่ะ อ๋อ
และเมื่อได้ทำการผ่อนชำระจนครบแล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์ก็จะตกเป็นของผู้นั้น
ค่ะ
เรื่องนี้ผมบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องของมรดกนะ เพราะมันเป็นเรื่องของสัญญานะครับ
ก็คือกรณีนี้จึงไม่สามารถส่งต่อเป็นมรดกได้นั่นเองนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะกรณีต่อไปได้เลยค่ะ
กรณีที่2นะครับ เมื่อผู้เช่าซื้อตายเนี่ยแล้วยังผ่อนค่างวดไม่ครบ ทายาทนะครับ ผู้เช่าซื้อขอผ่อนต่อได้หรือไม่ และเมื่อผ่อนครบแล้วทายาทคนใดจะได้กรรมสิทธิ์
ค่ะ
อันนี้ก็ตอบได้ว่าเมื่อผู้เช่าซื้อตาย ทายาทผู้เช่าซื้อขอผ่อนต่อค่างวดต่อไปได้ฮะ ทุกคนก็มีสิทธิ์เลยนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าทายาททุกคนมีสิทธิ์ที่จะสืบสิทธิ์ตามสัญญาเช่าซื้อซึ่งเป็นมรดกนั้นได้อยู่แล้ว และเมื่อผ่อนครบแล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์ก็จะตกแก่ทายาททุกคน ทุกคนที่เป็นทายาทก็จะมีสิทธิ์ตามสัดส่วนที่กฎหมายมรดกกำหนดไว้นะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วค่ะ
ผมพูดต่อนะฮะในกรณีที่3นะ
ค่ะ
เป็นกรณีที่ทายาทไม่อยากผ่อนต่อนะครับ มันมีคำถามว่าเมื่อผู้เช่าซื้อตายและยังผ่อนค่างวดไม่ครบ
อือฮึ
ทายาทไม่อยากผ่อนต่อจะต้องทำยังไง
อ่า
นะ ผมขอตอบว่า ทายาทเนี่ยถ้าไม่อยากผ่อนต่อก็ต้องส่งมอบทรัพย์สินที่เช่าซื้อเนี่ยคืนแก่ผู้ให้เช่าซื้อโดยเร็วที่สุด
ค่ะ
เพื่อเป็นการบอกเลิกนะครับ สัญญาเช่าซื้อนะตามมาตรา 573 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่บอกว่า ผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้นะครับ ด้วยการส่งมอบทรัพย์คืนให้แก่เจ้าของโดยเสียค่าใช้จ่ายของตนเอง
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ทายาทคนนั้นน่ะไม่ต้องผ่อนค่าเช่าซื้อต่อไป
อืม
แต่ เงินค่างวดที่ค้างชำระกันอยู่เนี่ยก่อนที่จะมีการคืนทรัพย์สินที่เช่าซื้อเนี่ยทายาทก็ต้องรับผิดต่อไปนะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นค่างวดที่ค้างก่อนเจ้ามรดกตายทายาทก็รับผิดเท่าที่กองมรดกของผู้ตายมีนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหนี้ที่ค้างค่างวดหลังจากที่ทายาทคนใดคนหนึ่งเนี่ยได้รับมรดกโดยชอบแล้วเนี่ยอันนี้ทายาทคนนั้นนะก็ต้องรับผิดทั้งหมดในนามของตนเองแล้วนะฮะ
อ๋อค่ะอย่างนี้นี่เอง
ครับเดี๋ยวผมขอสรุปในส่วนท้ายนี้ให้นะฮะ ในเรื่องของผู้เช่าซื้อตายเนี่ยผมบอกว่าไม่เป็นผลให้สัญญาเช่าซื้อระงับนะครับเพราะว่าสัญญาเช่าซื้อเนี่ยวัตถุประสงค์สุดท้ายคือการโอนกรรมสิทธิ์มันไม่ใช่เป็นสิทธิ์เฉพาะตัวของเจ้ามรดกนะฮะและเป็นกรณีผู้เช่าซื้อเดิมที่ตายไปได้ผ่อนครบแล้วเนี่ย ในเรื่องของปัญหาเรื่องการรับมรดกเนี่ยทายาททุกคนก็เข้ารับมรดกได้เลยตามสัดส่วนของกองมรดกนะครับ
ค่ะ
ตามกฎหมาย แต่ถ้าผู้เช่าซื้อตายตอนที่ยังผ่อนไม่ครบทายาทต้องเลือกแล้วนะฮะว่าจะผ่อนต่อหรือจะคืนทรัพย์ไป
อืม
นะครับถ้าเลือกที่จะคืนทรัพย์ไปก็ต้องเช็คดูว่ามีค่างวดที่ค้างอยู่ไหมถ้าเกิดคืนช้าและมีหนี้ที่ค้างชำระค่างวดอยู่ทายาทก็ต้องรับผิดชำระหนี้นั้นด้วยนะฮะ
ค่ะ อ่าโอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ฉัตรมากๆเลยนะคะ ที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน
ครับขอบคุณครับ สำหรับท่านผู้ฟังนะฮะที่มีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะหรือจะทักเข้ามาปรึกษาในเพจของสำนักงานกฎหมายนิติปริญญ์ธรรมก็ได้นะครับผมก็ยินดีที่จะตอบคำถามนะครับ
หากสนใจบทความกฎหมายดีๆ ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามได้จากลิงก์ใต้ description นะคะ และอย่าลืมนะคะ หากคุณมีปัญหากฎหมาย ไม่รู้จะปรึกษาใคร มาคุยกับเรานะคะ ซีและพี่ฉัตรต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ